คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออก
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ พบกับรายการตามทางพระพุทธเจ้ากันเช่นเคยครับ รายการตามทางพระพุทธเจ้าพบกับท่านผู้ฟังในค่ำของคืนวันนี้ ด้วยศรัทธาของคุณแม่สตังศรัทธาของคุณสุชาดาศรัทธาของคุณสกุลรัตน์ศรัทธาของคุณวีรนุชอุตริร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพ ขออนุโมทนาในกุศลศรัทธาของท่านดังกล่าวแล้วมาณโอกาสนี้และขอให้กุศลผลบุญ จากการที่ได้ร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพส่งเสริมงานเผยแผ่ธัมมะสร้างมหากุศลให้ธัมมะเป็นทานตามคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ตรัสว่าสัพพทานังธัมมทานังชินาติ ก็แปลว่าการให้ธัมมะเป็นทาน ชนะการให้ทั้งปวง มหากุศลจากการให้ธัมมะเป็นทานร่วมกันในคืนนี้ขอจงได้เป็นพลวะปัจจัยให้คุณแม่สตางค์ให้คุณสุชาดาให้คุณสกุลรัตน์ให้คุณวีรนุชอุตริจงได้มีความสุขกายสุขใจ มีสติมีปัญญาแตกฉานในธัมมะสามารถที่จะปฏิบัติตนให้ล่วงพ้นจากทุกภัย ทั้งหลายทั้งปวงนะครับขออนุโมทนาสาธุ แล้วคืนวันพรุ่งนี้ คืนวันพรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณน้อมยังคงรับเป็นเจ้าภาพอ่ะก็จะได้อนุโมทนาสาธุกับศรัทธาของคุณน้อมยังคงกันในคืนวันพรุ่งนี้นะครับคืนนี้ได้เวลาฟังธัมมะแล้วขอเชิญท่านผู้ฟังสู่บรรยากาศเรียนรู้ธัมมะจากคำสอนของพระพุทธเจ้าต่อจากคราวที่แล้วจากนี้ได้เลยครับ
อาศัยเกิดของจิตและเจตสิก มีภาวะทศกลาปนี่คือความเป็นหญิงและความเป็นชาย ทั้งหมดนี่ก็มีอุตุเกิดพร้อมด้วยตลอดครับ นะเกิดพร้อมด้วยตลอด ฉะนั้นในปฏิสนธิจิตดวงหนึ่ง นะ มีรูปเกิดร่วมด้วย นะตั้งแต่ปฏิสนธิจิตนะ อุปาทขณะของปฏิสนธิจิตมี กายทศกลาป หัตถยทศกลาปภาวะทศกลาปพร้อมทั้งอุตุ นะเกิดขึ้นแล้วในปฏิสนธิจิตเป็นอย่างนี้นะครับ เบื่อไหมครับฟังอย่างนี้ มันเป็นวิชาการ มันไม่เหมือน อาจะถวายสังฆทานเนี่ยจะต้องเอาอะไรบ้างเนี่ย ใช่ไหม อ่า มันไม่เหมือนจะทำสังฆทานจะต้องเอาอะไรบ้าง ใช้ผ้ากี่ผืน นะอะไรถวายได้บ้างไหมอะไรถวายไม่ได้มันไม่เหมือนกันนะฮะ และนี่มันเป็นวิชาการ ที่เกี่ยวข้องกับสรีระ วิทยายิ่งกว่า วิชาสรีระวิทยาของโลกที่เขาสอนสอนกันอีกนะครับ เพราะนี่เป็นเรื่องของสัพพัญญุตญาณ ที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้เบื้องหลังของการเกิด ชีวิตเราเป็นอย่างนี้นะครับนะให้เราได้เข้าใจ ขณะที่สองปฐมภวังค์ ขณะแรกนะ ขณะที่สองปฐมภวังค์ <coughs> มีอะไรเกิดบ้างนะครับ นะ ขณะที่สองในปฐมภวังค์ก็คือมีจิตตชกลาปนะฮะ กายทัสสกลาป นะ อ่า จิตตชรูปนะกายทัสสกลาปหทัยสกลาปภาวะสกลาป อุตุชกลาป นะฮะ เกิดแล้วในปฐมภวังค์ขณะที่สอง อ่าทั้งจิตตชรูปกาย ทัสกลาปหทัย ภาวะอุตุ รวมเป็นล้วนเป็นกลาปของรูปทั้งหมดเลยนะครับ ที่เกิดได้ใน ปฐมภวังค์ของขณะจิตดวงที่สอง ฉันจะตั้งคำถามว่า ขณะจิตที่สองหลังจากปฏิสนธิจิตดับไปเป็นภวังค์ดวงแรกภวังค์ดวงแรกมีอะไรเกิดร่วมได้บ้าง นี่คือเป็นวิชาการนะฮะ เป็นวิชาการ ละเอียดแล้วก็ลึกซึ้งเกินกว่าที่จะคิดเอาเองเข้าใจเอาเองได้นะครับ มีสอนอยู่ในพระอภิธรรม โดยเฉพาะอภิธรรมมัทธสังคหะ นะที่เราศึกษาในขณะนี้นะครับ สัปดาห์แรกเป็นหยาดน้ำใสมีลูกกลาบเกิดได้ห้ากลาบ นั่นคือกรรมชสกลาบ นะ อ่าแล้วก็กายทสกลาบจิตตชกลาบอุตุชกลาบ สี่กลาบ นะ นะกรรมชลุปอันประกอบด้วยกายจิตอุตุ อักษรย่อ หนักใจครับสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มมาวันนี้ นะ มาวันแรกก็จะประสบกับ ความไม่รู้มากกว่ารู้นะ นะ มาวันแรกนะ อ่านี่คือวิชาการ ที่เกี่ยวข้องกับกับเราศึกษา เพราะตอนนี้เราศึกษาถึงตอนที่ห้าของปริเฉทที่หก เป็นตอนสุดท้ายและจะจบแล้วนะครับ นี่ใกล้จะจบปริเฉทที่หกแล้วนะฮะ นะเรียนรู้ส่วนประกอบย่อยของรูป นั่นคือ อ่านั่นคือ รูป นะ ที่ชื่อว่า อ่ารูปที่ชื่อว่าอะไร อ่า รูปหน่วยย่อยนะฮะ นะ ประการที่สองแบ่งรูปเป็นส่วนๆประการที่สามเรียนสมุฏฐานของรูป อ่ารูปสมุเทสนัย อ่าหน่วยย่อยของรูปคือรูปสมุเทสนัย หน่วยที่สองคือแบ่งรูปเป็นคู่คู่รูปวิภาคนัย หน่วยที่สามเรียนรู้เรื่องสมุฏฐานของรูป หน่วยที่สี่เรียนรู้เรื่องรูปกลาปและหน่วยที่ห้าสุดท้าย เรียนรู้ความเป็นไปของรูป ในภพภูมิยี่สิบเจ็ดภูมิ ความเป็นไปของรูป ใน สามการคือปฏิสนธิการ ปวัติการและจุติการนะครับนี่เรากำลังเรียนใน ปฏิสนธิการนะครับ นะไปสนธิการ แรกเกิดว่าไงครับ อาว่าไงครับ ลูกกลาบเกิดได้ห้ากลาบ นะ กรรมจิตอุตุ อตัวเลข สัปดาห์ที่สอง อ่าดูตัวนี้สิครับห้ากลาบนะฮะ นี่ครับ จ้านะ จิตตชกลาบกายทัศกลาบอหัตถยทัศกลาบภาวทัศกลาบอุตุชกลาบนะครับ ในสัปดาห์ที่แรกนะ สัปดาห์แรกนะฮะ ก็มีลูกกลาบเกิดได้ห้ากลาบนะ สัปดาห์ที่สองเป็นฟองน้ำ มีสีเหมือนน้ำล้างเนื้อ มีกรรมชกลาบสามคือ กรรมจิตอุตุนะ สัปดาห์ที่สามที่เป็นเมือกไข่อาหารราชกลาบเริ่มเกิดรวมเป็นสี่กลาบก็คือกรรมจิตอุตุแล้วก็ อาหารนะครับ อันนี้เป็นการทบทวนอีกทีนึงนะครับเมื่อกี้ สรุปโดยย่อ ท่านี้ก็ขยายความอีกทีนึง เพื่อให้เราได้ผ่านสายตาบ่อยๆนี่สัปดาห์ที่สามนะครับ คือ ก็กลุ่มรูปที่จะเกิดตามลำดับในแต่ละสัปดาห์สัปดาห์เพิ่มขึ้นนะครับ สัปดาห์ที่สี่เป็นก้อนไข่ เหมือนไข่ไก่ เหมือนมาละเหมือนไข่ไก่ไหม กลมมากไป <laughs> มีกรรมจิตอุตุแล้วก็อาหารครบสมบูรณ์เลยนะฮะสี่สมุฏฐานนะฮะ สัปดาห์ที่ห้าเกิดเป็นปุ่มห้าปุ่ม เหมือนเต่าไหมฮะ แต่ละปุ่มทราบไหมครับเป็นอะไรบ้างอะไรบ้าง ทราบดีนะไม่ต้องบอกเลยนะฮะ หัวอยู่ตรงไหนแขนขวาแขนซ้ายแล้วก็ข้างล่างก็ไม่ปิ้นไม่พ้นขาหรอกนะฮะ อ่าเนี่ยแหละครับชีวิตเรานะ อ่าชีวิตเราเป็นอย่างนี้ ถ้าเป็นเด็ก คิดถึงตอนเด็กๆนะ ชอบไปดูไข่ ไข่กบมาก ไข่กบที่มันไข่แล้วก็ลอยฟ่อขึ้นมาเนี่ยนะครับ นั่นแหละครับไข่กบก็มีห้าปุ่มครับ อ้าวพอโตขึ้นมาปุ๊บจะมีห้าปุ่มครับ ห้าปุ่มพอฟองแตกปุ๊บเป็นหัวเป็นขาเป็นสองว่ายได้เลยนะฮะว่ายว่ายน้ำเลยเออกบก็มีห้าปุ่มเหมือนกันแหละครับ จำได้นะจำได้แก่เข้าก็คิดถึงความหลังนะ แต่ความหลังที่เป็นวิชาการนะ เคยเห็นไข่กบไก่คางคกเอาเหมือนกันนะครับไข่กบไข่เขียดไข่คางคกเนี่ยนะมันไข่ลอยเป็นแผงพอลอยไปหลายวันเขาโตขึ้นโตขึ้นโตขึ้น มันก็เริ่มเป็นห้าปุ่มเหมือนกันนะเป็นห้าปุ่มเหมือนกันแหละครับ อ้าวตกลงสัปดาห์ที่ห้าเป็นปุ่มห้าปุ่มนะ สัปดาห์ที่หกถึงสัปดาห์ที่สิบเอ็ดเกิดการขยายตัว ห้าสัปดาห์ นะชีวิตนวกะกลาบเริ่มเกิดครั้งแรก ในสัปดาห์ที่หกเป็นต้นไปมีชีวิตในสัปดาห์ที่หก ดันถ้ามีการกินยาทำแท้งหรือฉีดยาหรือไปหาหมอบีบให้มันเละไงฮะ ตอนนี้แหละครับ นะปาณาติปาตปาณาติบาตได้เกิดขึ้น อ่าปานะ อ่าปาณาติปาตา ปาณาติปาตานี่แปลว่าการทำลายชีวิต อ่าปานะตัวนี้หมายถึงตัวชีวิต ชีวิตเริ่มเกิดขึ้นครั้งแรกในสัปดาห์ที่หก ถึงสัปดาห์ที่สิบเอ็ด สัปดาห์ที่สิบสองอายตนะเกิด นะนั่นคือจักขุประสาทโสตประสาทฆานประสาทชิวหาประสาทเกิดตามลำดับนะครับ นะในสัปดาห์ที่สิบสอง ชีวิตเรานะค่อยๆมาทีละชิ้นละชิ้น ลอยมาจากไหนไม่รู้ <laughs> มาประกอบกันทีหลังนะฮะ ค่อยๆเกิดขึ้นตามเหตุตามปัจจัยนะครับ นะ นั่นคือสัปดาห์ที่สิบสองนะครับ สัปดาห์ที่ สามสิบ สามสิบสัปดาห์โกฏฐาด เกิดหนึ่งสัปดาห์รวมเป็นสี่สิบของสัปดาห์ รวมเป็นเก้าเดือนเศษนะครับ การเกิดขึ้นของกลาบในกามภูมิสิบเอ็ดมีกลาบเกิดได้ครบยี่สิบเอ็ด กลาบคือกรรมชกลาบเก้าจิตตชกลาบหกอุตุชกลาบสี่อาหารชกลาบสอง นะ จำได้ไหมเนี่ยฮะในบทที่สี่ที่เราเรียนกันมาแล้วนะ จำไม่ได้ก็เปิดดูนะฮะในปริเฉทที่หก นะ ถ้ากล่าวโดยบุคคลก็เว้นไปนะ ในภูมิสิบห้าเว้นอสัญญาสัตตะก็มีกลาบเกิดได้สามคือกรรมชกลาบจิตตชกลาบอุตุชกลาบ ส่วนอาหารไม่มีเพราะมีปีติเป็นอาหารนี่สำหรับในพรหมนะฮะ กลุ่มรูปที่เกิดจากกรรมมีได้สามกลาบครับ อืม อ่ะดูพรหมก็มีปัญหาน้อยหน่อย นั่นก็คือเกี่ยวข้องกับเรื่องกรรมเรื่องจิตเรื่องอุตุ กรรมชกลาบก็รักษาส่วนของ ร่างกายไว้ได้ทั้งหมดจิตตชกลาบก็คือ ความเป็นไปของจิตของพรหมนั้นยังมีอยู่ อุตุความเย็นความร้อนในกายพรหมก็ยังมีอยู่ครับส่วนอาหารไม่มีเพราะพรหมมีความอยู่ได้ด้วยอำนาจของปีติ อย่างเราอยู่ได้ด้วยอาหารพรหมอยู่ได้ด้วยปีติเทวดาอยู่ได้ด้วยทิพโอชะ ทิพโอชาสัตว์นรกอยู่ได้ด้วยกรรม บาปผลของบาปผลของกรรม เหมือนนกแร้ง อ่า เหมือนนกแร้ง ที่เกิดขึ้นมาแล้วไม่เคยได้รับอาหารจากแม่เลย ฮ่า พอแม่บินไปก็หมายใจว่าเดี๋ยวแม่คงนำเอาเหยื่อมาฝากอยู่ได้ด้วยความหวัง พอแม่กลับมามันมีอาหารมาให้ก็คิดว่าพรุ่งนี้แม่ไปแม่คงเอาอาหารมาฝากอยู่ได้ด้วยความหวัง นี่คือกรรม เหมือนสัตว์นรก วันนี้หมดไปแล้วพรุ่งนี้คงจะดีขึ้นหวังอยู่เนี่ยหวังว่าคงจะหมดกรรม หวังว่าจะหมดหวังว่าจะหมดก็ทรมานไปอยู่ด้วยความหวัง นะหวังว่าจะหมดทุกวันหนึ่งพอวันใหม่หวังว่าจะหมดทุกเอาหมดไปอีกวันนึงไม่หมดสักทีนึง นี่แหละฮะอยู่ได้ด้วยผลของกรรมเก่าหล่อเลี้ยง นะ ในอสัญญาสัตตภูมิมีกลาบเกิดขึ้นได้เพียงสองคือกรรมชกลาบและอุตุชกลาบ นะ มีสองกลาบครับ ตามในแห่งปฏิสนธิการ นะ ในที่นี้ ก็หมายถึงเริ่มปฏิสนธิ นะ เราได้เรียนแล้วนะฮะเริ่มไปสนธิ แล้วก็ปวัติและจุติเดี๋ยวเราจะได้ศึกษากันต่อนะครับ เนื่องจากว่า เราค่อยๆเก็บเล็กผสมน้อยกันไปนะครับ <coughs> ก็เรียนไปทีละแผนกทีละชิ้นทีละชิ้นนะ ส่วนของปฏิสนธิพอมองภาพพจน์ได้ไหมครับว่าใครเกิด ขันธ์ห้าเกิดนะครับ ใครแก่ นับการแก่นับตั้งแต่ไหนครับ นับตั้งแต่ปฏิสนธิจิตดับ ภวังคจิตเกิดตามลำดับเรื่อยไปนะเริ่มแก่นับจากปฏิสนธิจิตดับ นะ การแก่เกิดขึ้นแล้ว ก็คือนับตั้งแต่ภวังค์ ภวังค์ผ่านไปได้มากก็คือแก่มาก ภวังค์ผ่านน้อยก็แก่น้อยภวังค์ยังไม่ผ่านเลยก็ยังไม่แก่เลย <laughs> นี่นะครับเป็นอย่างนี้นะ ในปฏิสนธิการสัทธรูป วิการรูปห้าชาลตารูปหนึ่งอนิจจตารูปหนึ่งทั้งแปดรูปนี้เกิดไม่ได้ในปฏิสนธินะครับ ฉะนั้นในปฏิสนธิเสียงก็เกิดไม่ได้นะฮะ วิการรูปคือการเคลื่อนไหว รูปความเบาความอ่อนความคงก็เกิดไม่ได้ชลตารูปก็ยังไม่แก่อนิจจตารูปก็ยังไม่ตายนะฮะ ก็ได้ยังมีไม่ได้ในปฏิสนธิการนะ ส่วนที่เหลือยี่สิบเกิดได้ในปฏิสนธิทั้งหมด ท่านี้ก็แล้วแต่กำเนิดของสัตว์แต่ละชนิดแต่ละชนิดนะครับ ในประวัติการรูปยี่สิบแปดย่อมเกิดได้ทั้งหมด ที่เกิดไม่ได้ไม่มี หลังจากไปสนธิแล้วนะรูปยี่สิบแปดเกิดได้ตามลำดับครบยี่สิบแปดเลยนะฮะ ในจุติการมีรูปที่เกิดไม่ได้คือรูปที่เกิดจากกรรมก็เกิดไม่ได้รูปที่เกิดจากจิตก็เกิดไม่ได้ นะ โดยเฉพาะในจิต นิพพานของพระอรหันต์นี่คำอธิบาย ส่วนที่เกิดได้ในจุติการคือเวลาใกล้จะตายก็คือจิตตชรูป นะจิตตชกลาป ของจุติจิตของสัตว์ในปัญจโวกาลภูมิที่ไม่ใช่พระอรหันต์ และอุตุชรูป นี่คือหลักนะครับ อ้าว วิถีของรูปในจุติการ ตายกันวันนี้เลยดีกว่านะ เรียนรู้เรื่องตายกันเลยดีกว่านะ ง่ายครับ ง่ายนิดเดียว ง่ายนิดเดียว เอาชีวิตของคนเราเนี่ยมีปฏิสนธิแรกเกิดแล้ว นะมี อ่ามีประวัติหลังจากเกิดแล้วคือแก่ เมื่อแก่แล้วก็ เจ็บไข้ได้ป่วยก็ว่ากันไปนะครับ มาถึงการอวสานสุดท้ายของชีวิตก็คือ จุติการ เวลาใกล้จะตายนะครับ นับขณะจิตก่อนนะฮะ หนึ่งถึงสิบเจ็ดเนี่ยสิงจุติจิต กรรมชรูปเกิดครั้งสุดท้ายและดับพร้อมกับจุติจิตมีแต่จิตตชรูป นะและอุตุชรูปและอหชรูปเกิดถึงจุติจิต จำไว้เลยนะครับ นับถอยหลังไปสิบเจ็ดขณะจิต จากขวาไปซ้ายมือ นับถอยหลังไปสิบเจ็ดขณะ นั่นคือหมายเลขหนึ่งนะ กรรมชรูปเกิดครั้งสุดท้ายครับ ไม่เกิดอีกแล้วนะฮะ หนึ่งถึงสิบเจ็ดนะไม่เกิดอีกแล้วนะกรรมชรูปหมดแล้วนะฮะไม่เกิด
ศึกษาความเป็นไปของชีวิต ที่เกี่ยวข้องกับกรรมใหม่ ที่เราได้กระทำ และเกี่ยวข้องกับผลของกรรมเก่า ที่ได้กระทำมาแล้ว กรรมเก่าที่เราได้ทำมาแล้ว ก็ส่งผลให้เราได้ มีความรู้มีความเข้าใจ นะ ทางด้าน มีสติมีปัญญาก็อาศัยกรรมเก่าอีกเหมือนกัน เพราะฉะนั้นในเรื่องของกรรมเก่า ที่เราได้กระทำกันเอาไว้ตั้งแต่ครั้งไหนเราก็ไม่ทราบได้ แต่ว่า ทราบผล ที่ปรากฏ ผลที่ปรากฏนี่ก็คือ ในส่วนของ ให้เราได้ทราบ ก็คือความสุขบ้างความทุกข์บ้าง นะความสุขก็เป็นผลของกรรมกุศล แต่ความทุกข์ก็เป็นผลของอกุศล การผลของกุศล และก็ผลของอกุศล เราก็ได้รับรสชาติกันมาพอสมควร เพราะเหตุที่ว่า ความเป็นไปของชีวิตนั้น สุขก็มี ทุกข์ก็มี มาก็ล้วนเป็นผลของกรรมเก่าทั้งสิ้น เพราะคำว่ากรรมนั้นหมายถึงที่ดีก็ได้ที่ไม่ดีก็ได้ ฉะนั้นในความเป็นไปของชีวิตเราได้รับผล ถ้าทำกุศลกรรมไว้ก็มีความสุข มีอายุมีวรรณะมีสุขะมีพละ มียศมีอธิปไตย นะเหล่านี้ก็เป็นผลของกุศล ถ้าเสื่อมลาภเสื่อมยศมีความทุกข์เจ็บไข้ได้ป่วยประสบความวิบัติ วิบัติจากภัยต่างๆ ก็ถือว่าเป็นผลของอกุศลกรรม ถ้าเรามีความเข้าใจได้อย่างนี้ เราก็สามารถที่จะหลีกเลี่ยง หลีกเลี่ยงเหตุที่จะให้ได้รับผลที่ไม่ดี หลีกเลี่ยงเหตุที่ไม่ดีที่จะให้ได้รับผลที่ดี นั่นก็คือส่วนหนึ่ง ที่อยากจะให้ท่านผู้ชม และท่านผู้ฟังได้เข้าใจ เป็นการทบทวนนะ เรียนกันมาแล้ว นะเรียนกันมา
จนกระทั่งเกือบจะเบื่อแล้วมั้งเนี่ยนะ มาทีไรก็เรียนแต่เรื่องเนี้ยพูดแล้วก็พูดอีก บางคนเขาบอกอาจารย์นะ ขณะเมื่อไรจะออกเรือสักทีนึง จอดอยู่เรื่องนี้เรื่องเดียวแหละ ก็เอาไม่เป็นไร ค่ะ เป็นที่เข้าใจกันละนะครับ ไม่จอดก็ไม่ได้ เพราะมีคนไม่รู้ก็เยอะ นะคนรู้ มีน้อย กว่าคนไม่รู้ นะเพราะฉะนั้นเราก็ต้อง พูด ย้ำแล้วย้ำอีกพูดกันซ้ำแล้วซ้ำอีก เพื่อที่จะให้ ได้เข้าใจแหละนะฮะ ไอ้ที่ไม่เข้าใจนี่ทราบว่าว่าทำไมจึงไม่เข้าใจ ทราบแล้ว ค่ะมีคนบอกว่ามันเข้าหูขวาแล้วมันออกหูซ้าย เพราะมันไม่เข้าไปที่ใจก็เลยเรียกว่าไม่เข้าใจ นี่ <laughs> เรื่องสาเหตุที่ไม่เข้าใจ เพราะไปเข้าขวาแล้วมันก็ออกไปทางซ้าย มันไม่เข้าไปอยู่ในใจ ทำยังไงจะให้มันเข้าอยู่ในใจ ก็อาศัยคำสอนของพระพุทธเจ้าอีกเหมือนกัน ซึ่งคำสอนของพระพุทธเจ้านี่ จะช่วย ช่วยทำให้เราได้ เข้าใจ เพราะพระพุทธเจ้าตรัสว่าธัมมะมีสองอย่าง ที่มีอุปการะต่อชีวิตเรา นั่นคือปรโตโฆสะได้แก่ฟัง แล้วก็โยนิโสม
ท่านผู้ฟังที่เคารพครับท่านผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการตามทางพระพุทธเจ้า นำเสนอท่านผู้ฟังโดยองค์กรชาวพุทธถิ่นกาขาวชมรมผู้ใฝ่ในธัมมะและศรัทธาของคุณแม่สตังศรัทธาของคุณสุชาดาศรัทธาของคุณสกุลรัตน์ศรัทธาของคุณวีรนุชอุตริรับเป็นเจ้าภาพขออนุโมทนาสาธุมาณโอกาสนี้นะครับแล้วคืนนี้เวลาหมดต้องติดตามรับฟังกันใหม่ ในคืนวันพรุ่งนี้นะครับคืนวันพรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณน้อมอย่างคงรับเป็นเจ้าภาพ ก็จะได้อนุโมทนาสาธุกับศรัทธาของคุณน้อมยังคงกันในคืนวันพรุ่งนี้นะครับคืนนี้เวลาหมดหมดเวลาจากลาท่านผู้ฟังไปก่อนขอความผาสุกขอความสวัสดีขอความมีปัญญาจงมาเกิดมีแก่คุณแม่สตางค์คุณสุชาดาคุณสกุลรัตน์คุณวีรนุชอุตริและท่านผู้ฟังทุกท่านโดยทั่วกัน สวัสดีครับ
ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออกบอกมาทางชมรมอย่าปล่อยปัญหาหมักหมม อารมณ์โกรธโลภหลง ศึกษาพระธรรมทำจิตใจให้สวงส่อง รักษาศีลให้มั่นคง จะไม่ลงอบาย